สวัสดีครับ FC ทั้งช่องเงินเทวดาพารวยครับ มื้อนี้ ได้ ตามต่อเลขอาจารย์วัดป่าครับ FC ครับ เลขอาจารย์วัดป่า มาละครับมาแบบด่วนๆเพราะว่าท่าน อาจารย์ สิบอยู่นะครับ พอดีพอดี ก็เลย โทรไปหาพระอาจารย์ พระอาจารย์บอกว่าโอ้ยดีแล้วล่ะโยมโทรมาว่าซั่น เพราะว่าอาจารย์สิบ่อยู่นะครับ ก็พอดีเอามาฝาก FC ทั้งช่องครับ อาจารย์วัดป่าครับอาจารย์วัดป่า งวดที่แล้วเด่น 9 บนและล่าง เด่น 9 บนและล่าง เด่นเก้าตัวเดียวครับ พระอาจารย์เพิ่นให้ เด่น 9 ตัวเดียว ออกเก่าเก่า ออก907ถือว่ามาบนและล่างครับพี่น้องครับ ฝาก FC ทั้งช่องมื้อนี้อาจารย์ วัดป่าเอามาฝากพี่ น้อง FC งวดนี้เป็นงวดที่5ครับ วันนี้เป็นงวดที่5แต่เอมินเอามาฝากพี่ตอนน้องเป็นงวดแรก อาจารย์วัดป่านี่เขาดีมากๆครับ FC ทั้งช่องครับ ให้พี่น้องเอาพิจารณาด้วยครับเด้อ อาจารย์วัดป่า เด่น บนล่าง 8 ตัวเดียวครับ FC ทั้งช่องครับ 8 ตัวเดียว เด่น 8 ตัวเดียว เด่นเด่นเลยครับ FC ทั้งช่องครับ 8 ตัวเดียว เน้นเน้น ถ้าพี่น้อง มั่นใจ ผมมั่นใจครับงวดนี้ครับ ผมมั่นใจกับ อาจารย์เพิ่น วิ่ง วิ่งลูกเลยครับพี่น้องครับ FC ทั้งช่องทุกท่าน วิ่งลูดเลยครับ วิ่งลูดบนและล่าง วิ่งลูดเลยครับบนและล่าง FC ทั้งช่อง งวดนี้ FC ทั้งช่องครับ อย่าลืมเด้อนะครับเด้อ อย่าลืมเด้อครับเด้อ งวดวันที่ 16/4/66 ครับ ฝาก FC ทั้งช่องเอาไปพิจารณาด้วยครับเด้อ เลขปู่วัดป่า แต่ว่าพระอาจารย์นี่ อาจารย์วัดป่าพระอาจารย์นี่เพิ่นบ่ทันได้ออกสื่อออกเสียงบ่ทันได้ออกนามเด้อ FC ทั้งช่องครับ แต่ว่า ทางแอดมินนี่สิติดตามให้ ทุกงวดละครับ ทุกงวด สิติดตามให้ FC ทั้งช่องทุกงวดถ้า FC ทั้งช่องมั่นใจ ว่าอาจารย์วัดป่า องค์นี้ ให้เลขวิ่งแม่น ให้ลูดเลยครับให้ลูดเลยครับ FC ทั้งช่องครับให้ลูดเลย วิ่งรูด8บนและล่าง วิ่งรูด8บนและล่างครับ FC ครับ อาจารย์วัดป่าเด่นบนล่างวิ่ง8รูด ให้ FC ทั้งช่องพิจารณา ละกะมีตัวใดเด่นมีตัวใด เน้นๆอาจารย์ใดเน้นๆเน้นๆให้เอาเขากับวิ่ง8เลยครับเด้อ เคยถามอาจารย์ครับ พระอาจารย์ว่า ไม่สนเลขดับ ความมั่นใจของพระอาจารย์เพิ่นครับไม่สนเลขดับ ถึงแม้ว่าเขาสิดับก็เรื่องของเขาแต่ว่าเลขพระอาจารย์นี้ วันนี้ แอดมินมั่นใจได้ครับ วันนี้แอดมินก็มั่นใจ แต่ว่ามือสุดท้าย ก่อนมือเลขสิออกมือสุดท้ายเป็นโค้งสุดท้ายแอดมินสิสรุป ให้หลายๆสำนักสิสรุป ให้ FC ทั้งช่อง เพราะว่า เลขแอดมินเอง กะอีกสูตรหนึ่ง ทั้งเลข วัดป่า หลวง ปู่นิลการ ที่คลิปผ่านมาแอดมินไปถ่ายทำให้เบิงเป็นห้อยเพิ่นขึ้นมาครับเป็นห้อยเพิ่นขึ้นมาจากน้ำเป็นร่องรอยที่เพิ่นขึ้นมาจากน้ำถ้า FC ท่านใดเข้ามาใหม่ ให้เขาเบิงย้อนหลังด้วยครับเด้อเพราะว่า เพราะว่าแอดมินไปถ่ายทำให้เบิ่งแล้ว เป็นร่องรอยขึ้นมาขนคิงลุกเลยครับ FC ครับ ขนคิงลุกเลยแอดมินไป มือนั้นเป็น คลิปก่อน เมชี วัดป่า ที่เพิ่น ปฏิบัติธรรม อยู่หัน เพิ่นเป็นไก่นำเที่ยวพาไปไหว้พาไปกราบพาไปไหว้ร่องรอยนี่ เหมือนจริงๆ FC ครับเหมือนจริงๆ เหมือนคือจังห้อยเลื่อยเหมือนคือจังไอ้นี่บางคนว่าเป็นหากไม้บ่แมนครับเป็นหินทั้งแทงเลยครับ FC ครับเป็นหินทั้งแทงเลยเป็นหิน ถามว่าเป็นร่องรอยหินบ่ พิจารณาแล้วกับบ่แมนนะครับแต่ว่าเป็นร่องรอยเป็นร่องรอยเป็นรอยที่ เป็นร่องรอยที่เหมือนเลื่อยเหมือนอีหยังสักอย่างละสายมู่นะครับสายมู่ห้ามพลาดครับพี่น้องครับ วัดนี้ตั้งอยู่ไสวัดนี้ตั้งอยู่บ้านหนองแสง ตำบลโพนงามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่ครับ FC ครับ FC ทั้งช่องครับ วัดป่าไตรศิลานาที วัดป่าไตรศิลานาทีครับ FC ทั้งช่องครับ ถามว่าวัดนี้ตั้งอยู่ไสบอกพี่น้องอีกที่หนึ่งครับสายมู่ห้ามพลาด สายมูห้ามพลาดครับวัดป่าไตรศิลามณี วัดป่าไตรศิลานาทีสายมูห้ามพลาดครับ FC ทั้งช่องครับสายมูห้ามพลาดเป็นเด็ดขาด บอก FC ทั้งช่องอีกเทื่อนึงครับ ถ้าพี่น้องอยากมาสัมผัสอยากมากราบองค์ปู่องค์ย่า พร้อมทั้งปูนิลการ ปูนิลการ เป็นเสาเป็น ตั้งอยู่ บ้านหนองแสงตำบลโพนงามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ FC ทั้งช่องครับ ให้พี่น้องมาได้ ทั้งอีกอย่างหนึ่งมาพอดีครับถ้าพี่น้องอยากมาชมอยากมาสัมผัสว่า พระวัดป่าพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พระองค์เดียวสามารถสร้างศาลาหลังใหญ่ๆได้ 3-4 หลังพร้อมทั้ง ผู้มีใจบุญจิตศรัทธา ที่นับถือพระป่า ที่มีพีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พระองค์นี้ วันที่ 23 ครับ วันที่ 23 เมษายน วัดป่าแห่งนี้ วัดป่าไตรศิลานาทีนี้ เพิ่นสิจัดงาน ผ้าป่าบวงสรวง ถ้าพี่น้องอยากมาร่วมชมบุญบารมี ปู่ย่าพร้อมทั้ง องค์ปู่นิลการ พร้อมทั้งรอยพระบาท พร้อมทั้ง รอยเลื่อย ขึ้นมาประดิษฐาน ให้พี่น้องมาเบิ่งได้ครับ สายมูห้ามพลาดครับพี่น้องครับ สุดท้ายนี้ฝาก FC ทั้งช่องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง เพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปดาพารวย ได้จัดทำจัดสร้าง พร้อมทั้ง หาโชคหาลาภหาเลขเด็ดๆมาฝาก FC ทั้งช่อง สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องร่ำร่ำรวยๆเงินไหลกอง ทองไหลมาครอบครัวอบอุ่น คุณพระรักษา สวัสดีครับ FC ครับ